สวัสดีปีใหม่ครับหัวหน้า
โอ้โห นี่พวกนายตั้งใจทำกันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วนี่ทุกคนเตรียมของขวัญมาจับฉลากกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเตรียมการกันหมดเรียบร้อยแล้วครับหัวหน้า เหลือแต่ของหัวหน้านั่นแหละครับ
นี่ของฉันเอามาแล้ว <laughs> นี่กล่องใหญ่ไหม
วางตรงนั้นเลยครับหัวหน้า
อ๋อโอเค เดี๋ยวฉันเอาไปวางก่อนนะ ตัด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 ชัดชาดาดัด โอเค งั้นเรามาเริ่มปาร์ตี้กันเลย
อะไรใครของใคร
ของผมเองครับ
บอกแล้วไงว่าระหว่างปาร์ตี้น่ะให้ปิดโทรศัพท์น่ะ
ก็ นะ
ให้รับไปเถอะครับหัวหน้าเผื่อเป็นผู้บริโภคนะครับ
ไม่สิ นี่มันเวลาปาร์ตี้ งดรับงานทุกชนิด
สวัสดีครับ อ้อผู้บริโภคเหรอครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะครับมีอะไรว่าไปเลยครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ คือผู้บริโภคเนี่ยเขาอยากรู้ว่ามีเรื่องร้องเรียนอะไรที่ถูกร้องเรียนเข้ามาบ่อยๆบ้างนะครับ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรื่องร้องเรียนยอดฮิตมีเรื่องอะไร และมีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง ไปกันเลย
ทางเราได้รวบรวมข้อมูลการร้องเรียนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2553 จากศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภค มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค โดยมีเรื่องร้องเรียนทั้งหมด 349 ราย ส่วนปัญหายอดฮิต 5 อันดับได้แก่ อันดับ 5 ปัญหาเรื่องราคา มีร้องเรียนเข้ามา 7 เรื่อง คิดเป็น 2% ของเรื่องร้องเรียนทั้งหมด เรามาดูตัวอย่างของปัญหานี้กันเลยดีกว่าครับ
อเมริกาโน่ร้อน 25 บาท
ไม่นี่คะก็35 บาทถูกแล้ว
แต่ป้ายมันอเมริกาโน่มันร้อนเนี่ย 25 บาทนะครับ ป้ายเขาพิมพ์ไว้
อ๋อ นี่มันป้ายเก่าอะค่ะยังไม่ได้เปลี่ยนสักที
กรณีนี้ให้เราคืนสินค้าและเอาเงินคืนกลับมาได้เลยครับ อันดับ 4 ได้แก่ ปัญหาเรื่องการละเมิดทั่วไป มีเรื่องร้องเรียนเข้ามา 11 เรื่อง คิดเป็น 3.15% ของเรื่องร้องเรียนทั้งหมด เรามาดูตัวอย่างของปัญหานี้กันเลยดีกว่าครับ
แค่นี้เราก็เห็นไม่ตรงกันแล้วอะ เราคงไปด้วยกันไม่ได้หรอกนะ ลงไป
ถ้าเราขึ้นแท็กซี่และโดนทิ้งกลางทางแบบนี้ กรณีนี้แท็กซี่ผิดแน่นอน แถมยังมีโทษทั้งจำและปรับอีกด้วย อันดับ 3 ปัญหาเรื่องโฆษณา มีร้องเรียนเข้ามา 13 เรื่อง คิดเป็น 3.72% ของเรื่องร้องเรียนทั้งหมด ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ถ้าเราซื้อครีมที่โฆษณาว่าทำให้หน้าขาวขึ้นภายใน 7 วัน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน แต่ทว่า
7 วันแล้วทุกอย่างยังเหมือนเดิม ลูกปลาไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย พอจะขอเงินคืน ทางร้านก็ไม่ยอม แล้วเรื่องนี้ใครจะรับผิดชอบคะ
กรณีนี้ให้เราทำหนังสือแจ้งไปยังบริษัทผู้ผลิต แต่ถ้าเขาไม่ยอมคืนให้ ให้แจ้งไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด่วนเลยนะครับ และมาถึงอันดับ 2 ได้แก่ ปัญหาเรื่องคุณภาพ มีร้องเรียนเข้ามา 122 เรื่อง คิดเป็น 34.96% ของเรื่องร้องเรียนทั้งหมด ไปดูกันเลยครับ
ฉันก็เลยซื้อครีมมาลองใช้ดู วันแรกก็ยังเฉยๆ วันที่สอง รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป วันที่สาม มั่นใจแล้วว่าตัวเองอะขาวขึ้น วันที่สี่สบายใจ ฮ่า รอพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว วันที่ห้า แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
กรณีที่ใช้ครีมกลับทำให้เกิดเป็นแผลเป็นแบบนี้ เราสามารถฟ้องผู้ผลิตให้ชดใช้ค่าพยาบาลและค่าเสียหายได้เลยครับ และสุดท้ายปัญหายอดฮิตอันดับหนึ่งก็คือ ปัญหาเรื่องสัญญาครับ มีร้องเรียนเข้ามา 180 เรื่องเลยทีเดียว คิดเป็น 51.58% ของเรื่องร้องเรียนทั้งหมด เรามาดูตัวอย่างของปัญหานี้เลยดีกว่าครับ
แมนยูนำ1-0โอ้นำอะไรตอนนี้ แต่ข้อความรายงานผลบอลน่ะมันก็ยังรายงานเข้ามาอยู่ ผมก็เลยต้องโทรไปขอยกเลิก ผมขอยกเลิกบริการจริงๆนะครับพี่ อินเตอร์นำ3-1ผมขอยกเลิกไปแล้วมันยังส่งมากวนใจอยู่ได้ แล้วปลายเดือนนะมันยังเก็บเงินผมอีก อย่างเงี้ยมันรีดไถเด็กไถชัดๆเลยนะพี่
แบบนี้เท่ากับเราถูกบังคับให้ทำสัญญา ให้เราทำหนังสือไปถึงผู้ให้บริการ แล้วใช้กฎหมายตัวนี้ ฟ้องร้องได้เลยครับ ซึ่งเรื่องร้องเรียนทั้งหมดทางเราได้ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือผู้บริโภคให้เข้าใจ และพิทักษ์สิทธิ์ของตนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้แล้วก็ เรายินดีช่วยเหลือเสมอครับ